เริ่มเริ่มมา ดังดังดัง
ไม่ไม่ดัง
อ่านักเรียน
ครับได้ยินไหมครับ
ได้ ฮัลโหล
ฮัลโหล
นักเรียน
นักเรียน
ได้ยินครับ ได้ยินค่ะ
เอา
ได้ยินครับ ได้ยินครับ
ครับ
ครับผม
นัก
นักเรียนครับ
อ่า
อ่าเดี๋ยววันนี้
ครู
ครูจะแนะนำ
คุณ
คุณครูนะครับ
อ่า
อ่าคุณครูฝึกสอน
นะครับ
นะครับ
อ่า
อ่าชื่อคุณครูบุญเกียรติ
นะครับ
นะครับหลวงพึ่ง
นะครับ
นะครับ วันนี้จะ
มา
มาช่วยสอน
เกี่ยว
เกี่ยวกับวิชาดนตรี
ใน
ในเรื่อง
จังหวะ
จังหวะ
นะครับ
นะครับในเรื่องจังหวะ
อ่า
อ่าตอนนี้เข้ามาเรียนกี่คนแล้วครับ
ตอน รู้ไหม
รู้ไหม คนที่
ยัง
ยังไม่ได้เข้ามาให้นักเรียน
ต้องทำไม ต้องปิด
ให้นักเรียนเชิญเข้ามานะครับ ให้เข้ามาร่วมในกลุ่มไลน์ของวิชาดนตรีของป .ห้า นะครับ เราจะสร้างกลุ่มไลน์วิชาดนตรีป ป .หก ป .ห้า ป .สี่
นะครับ
นะครับ เราจะสร้างกลุ่มไลน์วิชาดนตรีแล้วก็การบ้าน เวลาการบ้านที่จะส่งให้ส่งตามห้องนะครับ มันมีไลน์อ่าดนตรีหกทับหนึ่งดนตรีห้าทับ
แล้ว
แล้วก็ปดนตรีปห้าปสี่อะไรเงี้ยให้นักเรียนส่งตามห้องนะครับ แล้วก็เขียน
ชื่อ
ชื่อเลขที่แล้วก็ชั้นด้วยนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวครูจะ
ให้
ให้ครูท็อปนะครับ หรือคุณคุณครูบุญเกียรตินะครับ
ส
สอนเกี่ยวกับเรื่องจังหวะนะครับ ในวิชาดนตรีนี้นะครับอ่ะขอเชิญอาจารย์ท็อปครับ
นะครับ นักเรียนครูชื่อครู Boonkait Ruangpueng อ่าชื่อเล่นชื่อท็อป ในเทอมนี้ครูก็จะสอนพวกเรา ทั้งเทอม อ่า นักเรียนช่วยเปิดกล้องหน่อยได้ไหม อ่า ทุกคนเลยทุกคนเลย อืม เปิดกล้องหน่อย อืม อ่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่อง เครื่องดนตรีประกอบจังหวะของไทยและสากลนะ อ่ะ ได้ยินไหม โล
ได้ยินค่ะ
อ่าโอเค
ได้ยินค่ะ ครับ ได้ยินค่ะ
อ่านหมด
ได้ยินครับ
อ่านหมดแล้วนะ อ่ะ พร้อมเรียนกันยัง พร้อมเรียนกันยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าโอเค
พร้อมแล้วค่ะ
เดี๋ยว ครูขอแคปรูปรูปหนึ่ง อ่า โอเค มา
ค่ะ
อ่า นักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องเครื่องดนตรีประกอบจังหวะ อ่า เครื่องดนตรีประกอบจังหวะ อ่ารูปแรกเลย เรารู้จัก กันไหมครับว่าเครื่องดนตรีนี้ชื่ออะไร อ่าเครื่องดนตรีนี้เป็นเครื่องดนตรี ฉาบนะครับ เป็นเครื่องดนตรี ประเภท เครื่องดนตรี ที่ใช้การตี เป็นการเล่นนะครับ อ่า อ่านักเรียนรู้ไหมว่าทำไมฉาบ มีความเกี่ยวข้องยังไงกับเครื่องดนตรีประกอบจังหวะอ่า เรามาทำความ รู้จักกับเครื่องดนตรีประกอบจังหวะก่อน อ่า เครื่องดนตรีประกอบจังหวะที่ ใช้สำหรับบรรเลงประกอบจังหวะเพลง เสียงของเครื่องดนตรีประเภทนี้ จะไม่สามารถ ไล่เสียงสูง ไปถึงต่ำได้อ่า เนี่ยครูจะยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เป็น ขลุ่ยละกันอ่าขลุ่ย ขลุ่ยเนี่ยมันก็จะมีเสียงที่ ตามรู ที่เราเคยเห็นกัน ตามรูเนี่ยมันก็จะมีโน้ตโดเรมีฟาซอลลา ทีโดอ่าแต่เครื่องดนตรีประเภทเครื่องประกอบจังหวะเนี่ย มันก็ จะไม่มี โน้ตในนั้น มันจะใช้เป็นการ ตี ยกตัวอย่างก็จะเป็นฉิ่งฉับอะไรพวกนี้ มันจะมีเสียงแค่นิดเดียวไม่สามารถเป็นตัวโน้ตได้ อ่า ต่อมาเครื่องดนตรีไทย ประกอบจังหวะนะครับ เครื่องดนตรีไทยที่ใช้ประกอบจังหวะ เนี่ยก็มีหลากหลายชนิดเช่นฉาบกับ ฉิ่งตะโพนอ่าเป็นต้นซึ่ง แต่ละชนิดเนี่ยก็มี วิธีการบรรเลงที่แตกต่างกันไปนะครับอ่า ก่อนอื่นเลยก็เป็นฉิ่ง ฉิ่งก็ จะใช้เป็นการตีเป็นการเล่น ฉิ่งเนี่ยจะเป็น ที่ใช้เป็นกำกับจังหวะนะครับ ของเพลงนั้นๆให้ดำเนินไปโดยอย่างสม่ำสม่ำเสมอ ซึ่งจะเปลี่ยนแปลงลักษณะการตีตามจังหวะเพลง หรือทำนองของเพลงนั้นๆได้ อ่า ต่อมาก็เป็นกับ อ่าเห็นไหม ต่อมาก็เป็นชิงฉับ แล้วก็กับนะครับแล้วก็ โทนลำมนา อ่า ต่อมาก็เป็น กองแขก อ่าตะโพนอ่าตะโพนตะโพนเนี่ย ในการตีเราก็จะใช้เป็นหน้าทับนะครับ หน้าทับของแต่ละเพลงก็แตกต่างกัน อ่า การใช้หน้าทับเนี่ยให้มันมีความแตกต่างกันในแต่ละเพลงและตะโพนเนี่ยก็จะเป็นตัวกำหนดหรือควบคุมจังหวะนั้นๆนะครับให้ช้าหรือเร็วของเพลงนะครับอ่า แล้วก็กลองยาวเอ ต่อมานะครับก็เป็น เครื่องดนตรีสากล กำกับจังหวะอ่า มันก็จะ คล้ายๆกัน เครื่องดนตรีสากลเนี่ยก็จะมีหลากหลายชนิดเหมือนกันนะครับเช่นฉาบ สเนร์กลองใหญ่หรือทิมปานีนะครับ แล้วก็ จะมีวิธีการหรือการบรรเลงที่แตกต่างกันนะครับ ลักษณะของตามลักษณะของเพลงหรือบทเพลง ต่างๆนะครับในวงดนตรีอ่า รูปแรกก็เป็น snare snare ถ้าเราเคยได้ยินนะครับเสียง snare มันก็ก็แรกแตกตึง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 อ่ะเสียงตึงเนี่ยก็จะเป็นเสียงกลองใหญ่อ่าเห็นไหม อ่า กลองใหญ่ก็จะเป็น การใช้กำกับจังหวะนะครับ แล้วก็จะมีความหนักแน่นในเสียง นะครับ แล้วก็จะใช้ เอ่อเพื่อให้มีความ ตื่นเต้นเร้าใจนะครับอ่า และสแนร์นะครับรูปขาวๆนี่ก็คือ เครื่องดนตรีชนิดนี้จะใช้ตีเพื่อควบคุมจังหวะของเพลง ช่วยให้ เพลง เกิดความสม่ำเสมอพร้อมเพรียงกัน อ่า ครับ ต่อมาก็เป็นรูปฉาบอ่า นะครับ อ่า วันนี้เรื่องที่เรียนก็จะมีประมาณนี้ อ่าถ้านักเรียน สงสัยตรงไหนหรือ ไม่เข้าใจยังไงให้นักเรียนทัก ทักถามมาในกลุ่ม ไลน์ ที่เราสร้างกันไว้นะครับของ ชั้นป ห้า นะครับ อ่า ต่อมา เป็นการบ้าน อ่า การบ้านของนักเรียนเนี่ย ใครที่ เอ่อสามารถปริ้น การบ้านนี้ได้ก็ ปริ้นนะครับใครที่ไม่สามารถปริ้นได้อ่ะ ครูก็จะส่งรูป ในงานนี้เข้าไปในกลุ่มไลน์ และนักเรียนก็ดูภาพนะครับไม่ต้องวาดรูปอ่า ดูภาพว่า อ่าอย่างเช่นรูปที่หนึ่งนะครับอ่ารูปที่หนึ่งเนี่ย มันก็เป็นรูปรูปกลับนะครับ อ่า ให้นักเรียนเขียนลงไปในตารางนะครับ คนที่ไม่สามารถปริ้นได้ให้ วาดรูปตารางขึ้นมาและเขียนตามนี้เลยอ่า แล้วก็ข้อหนึ่ง อ่า แล้วก็ข้อหนึ่ง เป็นกลับนะครับ นักเรียนก็เขียน เขียนว่า เออเป็นกลับ กลับเนี่ยเป็น ของดนตรีไทยอ่า ของดนตรีไทย อ่า ให้นักเรียนเขียนลงไปแบบนี้ แล้วก็ถ่ายรูปส่งครูในกลุ่มไลน์ ในไลน์ห้องนะครับไม่เกี่ยวกับไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราจะใช้เรียนกันอ่า อ่ะ ข้อต่อไปครูจะยกเป็นของ ดนตรีสากลบ้างอ่าดนตรีสากลรูปที่สามอ่ารูปที่สามเลยนะครับรูปที่สามเนี่ย เราก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเป็นฉาบอ่าเราก็เขียนไปว่า เออ ฉาบเป็นเครื่องดนตรีของ สากลอ่าเราก็ใส่ในช่องสากลอ่า โอเค อ่า ก็ วันนี้ก็มีเท่านี้ใครสงสัยเรื่องการบ้านก็ทักถามมาในไลน์เหมือนกันนะครับ อ่า โอเควันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ โอเคนะครับ